สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการใช้ไหว้เจ้านะคะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะไหว้ก็คือหงินเตี๋ยกระดาษไหว้เจ้า อันที่สองกระทงไหว้เจ้า อย่างที่สามคืออังเจก เรามีทั้งคู่เล็กคู่ใหญ่นะคะ หรือเทียนแดงค่ะ แล้วก็มีถังเงินถังทองไหว้เจ้า และขนมมงคลเรียกว่าขนมจันอับ มีทั้งห่อเล็กห่อใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีกิมฮวยสวยๆ มีหลายแบบ มีกิมฮวยไว้ไหว้เจ้านะคะ แล้วก็มีกิมฮวยเหล็กสวยงามมาก อันนี้เอาไว้เสียบที่จี้จู้หยา หรือตีจู้ แล้วก็มีโคมไฟอ่างเต็งล้างของตีจู้สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีเทพเจ้าไซสิงเอี๊ยะ ใครสนใจมีนะคะ ที่ร้านเหนือฟ้านะคะ ตลาดเทศบาลค่ะ ตอนนี้เราก็มีกระทงไหว้เจ้าหลายแบบ มีทั้งบัวจานสวยๆ มีคอซี่ แล้วก็มีประทัดกล่องใหญ่ๆ ใครอยากมีชื่อเสียงโด่งดัง เราก็จะมีประทัดนะคะ แล้วเราก็มีประทัด 5,000 นัด กล่องใหญ่มากๆ ใครสนใจได้นะคะ ที่ร้านเหนือฟ้าค่ะ